สวัสดีครับผมเกียวครับ
ผมรีเจนฮะ
อ่า วันนี้เรา playmat นะครับ ของสปอนเซอร์เราสนับสนุนมาของ ที ซี จี Thailand นะ ก็เอามาให้ดูกันเลย เออ
อืม
เนื้อเนื้อผ้าเป็นไง เนื้อผ้าเป็นไง
ก็ก็เป็นเพย์แมทนะ
เออ <laughs> โอเคโอเคเรามาเข้าเรื่องกันนะครับ
แล้วอันนี้เว็บอะไรฮะ
เป็นเว็บสำหรับอ่า
ไม่เห็นรู้จักเลย
ที ซี จี Thailand เป็นเว็บสำหรับพวกซื้อขายการ์ดนะครับ พวก One Piece Pokemon หรือว่าจะเอาไปประมูลก็ได้ก็รอเตรียมเปิดตัวในเร็วๆนี้นะฮะ
อ๋อโอเคฮะเดี๋ยวรอดูกันได้นะ
ใช่ครับ อ่ะ วันนี้เราก็มาเล่นอะไรกันครับ
โปเกมอนฮะวันนี้
โปเกมอนใช่ไหม ระหว่าง deck อะไรเอ่ยผมเล่นนี่เมาเกีย
ใช่ อืมพอเกียร์เหรอฮะ
ใช่ เชื่อไหม
ไม่ไม่เชื่อแต่ว่าวันเนี้ยผมเตรียมมากาวเต็มที่เลยนะผมนี่เลยฮะ
<laughs> โอ้
คีราฟอร์
คิราฟอร์เขาทำอะไรได้ครับคิราฟอร์
ก็ถ้าอยู่ตำแหน่งสู้นะจะทำให้เบนซ์เขาเหลือสามใบ ก็คือวางได้แค่สามถ้าเกินกว่านั้นก็ต้องทิ้งไปนะ
อืม ต้องทิ้งใช่ไหม
ใช่
อืม อ่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเราไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ
ใช่แต่ผมบอกก่อนเลยนะว่าผมมากาวเต็มที่เลยวันเนี้ย
กลับมากลับเดี๋ยวพี่เลย
ใช่
<laughs> เรามาเราดูกัน โอเค เอาหัวหรือก้อยครับ
ผมเอาก้อยฮะ
ปุ๊บ
ออกหัวนะ
ออกหัวครับ ผมขอเริ่มก่อน
โอเค
เย่ละ
ผมลงได้นะ
ลงได้ครับ โอเค
นี่เลยฮะคิราเมะสองใบ
พอพอเกียร์ดั้งเดิม V ครับ คิราเมะสองใบเหรอเอ๊ะแปลกๆแล้วเขาเดินของรัดจัวครับ ผมใช้นี่ครับ Nest Ball ครับ หาการ์ดโปเกมอนพื้นฐานจากสำรับหนึ่งใบนะครับ การ์ดที่ผมหาก็คือ นี่ครับอ่าเรเดียนเกโคกะครับ ตัดให้หน่อยครับ แล้วก็ติดพลังงานหนึ่งใบครับ แล้วก็ใช้ความสามารถของ Radiant เกโคกะครับ การ์ดที่ซ่อนอยู่ครับ ทิ้งพลังงานจากบนมือหนึ่งใบนะครับ จั่วสองใบ จั่วสอง จากนั้นลงโปโปะครับ จากนั้นก็ผ่าน turn เลยครับ
โอเคฮะเข้าเดินผมนะดอ ผมใช้ เป็น Nest Ball ครับเลือกโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งตัวนะวางบน bench ได้เลย ผมเลือกเป็น โอ้โอ้
โอ้เกิดอะไรขึ้น
โอ้
โอ้
แต่ผมเลือกเป็นนี่เลยฮะ เรเดียนฮิซุยโอนิวล่านะ
โอเค
จากนั้นผมติดพลังงานหนึ่งใบให้คิราเมะนะ
ครับ
แล้วก็ใช้นี่เลยฮะ เครื่องดื่มเช็คด่วนจีนะเลือกการ์ดที่วิวัฒนาการจากโปเกมอนบนบอร์ดของเราใบหนึ่งนะจากสำรับแล้ววิวัฒนาการเลย
อืมคิราเมะก็อย่าโตเลยใช่ไหม
ใช่เพราะว่าไอ้นี่โตไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ผมเลือกเป็นคิราเมะโตเป็นคิราฟอร์เลยฮะ
<laughs> เดี๋ยว my god
แต่ว่าผลของเครื่องดื่มนะจะบังคับให้เราจบ turn เลย
โอเคครับ
ใช่
ก็คือตอนนี้เบนซ์ผมก็จะมีแค่ลงได้อีกแค่ใบเดียว
ใช่แล้ว
อืม ถ้าเกิดผมไม่น็อกตัวนี้ผมก็จะไม่สามารถลงเพิ่มได้
ใช่
โอเค
ก็ถ้า ถ้าได้เริ่มก่อนนะแล้วเราเราสามารถใช้ใบนี้ได้ด้วยนะ
อืม
จะทำให้เราสามารถเร่งการเติบโตได้ก่อนเลย
เพราะ turn แรกเราก็ไม่ตีอยู่แล้วเนาะ
ใช่ตีไม่ได้อยู่แล้วนะ
โอเคครับ เข้า turn ผมครับจั่ว ผมเปิด stadium ครับโบทาวครับ ใช้โบทาวครับ พอสามารถโบทาวเนาะหาโปเกมอนพื้นฐานหนึ่งใบจากสำรับนะครับ ที่เป็นที่เป็นไม่มีกฎนะครับ มาวางไว้บน bench ได้ ถ้าอย่างนั้นผมก็ต้องหาฮิโตะคาเงะครับ
นี่ไงเขาเปิดเผยมาแล้ว
<laughs> นี่ตัดให้หน่อยครับ
เอ๊ะแต่หน้าแปลกอยู่นะฮะ เด็กผสมพลังงานสองสีสินะ
ใช่ใช่จะมีจะมีสีแดงด้วยผมใช้ความสามารถของเรเดียนเกโคกะนะครับการ์ดที่ซ่อนอยู่ครับ ทิ้งการ์ดพลังงานหนึ่งใบนะจั่วสองใบ จั่วสองครับ โอ้โห คอนเทนต์มากเลยวันนี้ ผมโตไม่ได้แล้วกันนะ
ไอ้คุณเรียนแบบผมมาผมการมากาวเต็มที่เลยนะ
เฮ้ยผมติด Energy ก่อนหนึ่งใบ จากนั้นใช้นี่ครับคำสั่งของบอสครับ อ่าลากเรเดียนฮิซุยโอนิล่าขึ้นมาครับ
โอเคฮะ
แล้วก็ใช้ท่าโจมตีครับของพอเกียร์ดั้งเดิมดีครับ ปกครองอาณาเขตครับอ่าเรียกการ์ด stadium จากในสำรับขึ้นมือได้หนึ่งใบนะครับ
อ๋อ
ทางหิมะขึ้นมือครับ
โอเคฮะ ไม่สิไม่โอเคละ
<laughs>
โอเคเข้า turn ผมนะ ผม draw ฮะ ผมใช้ความสามารถของโบทาวเลยนะ
โอเคครับ
เลือกโปเกมอนพื้นฐานไร้กฎนะ วางบน bench ได้หนึ่งใบ ผมเลือกเป็นนี่ฮะคิราเมะ
คิราเมะ
ผมติดพลังงานหนึ่งใบให้ คิราฟอร์ฮะ
ครับ
จากนั้นก็ผ่านเลย
โอเค เขาเชิญผมครับชัวร์ ใช้ความสามารถของ Radiant Gekkouga ครับการ์ดที่ซ่อนอยู่ครับ ทิ้งพลังงานหนึ่งใบนะครับ ผมทิ้งหนึ่งใบนี้ แล้วก็จั่วการ์ดสองใบ ผมใช้การ์ดนี้ครับ การทดลองของอโคมาครับ ดูการ์ดบนสุดห้าใบนะครับนำสามใบขึ้นมือ แล้วก็อีกสองใบไปไว้ Lost Zone ครับ ผมเอา ใบนี้กับใบนี้ไป Lost Zone สามใบนี้ขึ้นมือ จากนั้นผมใช้นี่ครับ Hyper Ball ครับ ทิ้งสองใบบนมือ แล้วก็เลือกการ์ดโปเกมอนหนึ่งใบขึ้นมือได้ ทิ้งนี่กับ นี่ เอา พี เจ็ด อี เอ็กซ์ ขึ้นมือครับ
โอเค
แล้วก็ใช้ลูกอมประหลาดครับวิวัฒนาการป๊อปโปเป็น พี เจ็ด อี เอ็กซ์ นะครับ ความสามารถของ พี เจ็ด อี เอ็กซ์ นะครับ มักเสิร์ชนะครับ หาการ์ดหนึ่งใบที่ชอบขึ้นมือได้นะครับ ผมหาเป็น ใบนี้ แปลงร่างของเกียร์เดิมมีเป็น V-Star ครับ
แล้วเขาก็จะกด V-Star นะ
จากจากนั้นนะผมขอใช้ V-Star เลยนะครับ Star Portal นะครับ เอาการ์ดพลังงานน้ำสูงสุด สาม ใบครับ ติดที่กับโปเกมอนน้ำได้นะครับ ผมติดที่ Radiant เกโคกะนะครับ สาม ใบ
นะฮะแล้วก็คิราเมะสองตัวผมน่าจะถูกน็อกทันทีเลย ผมอ่านอนาคตออก
ผมถอดอีกนะ <laughs> เอา Radiant เกโคกะขึ้นไปครับ แล้วก็ Radiant เกโคกะโจมตีเลยครับ ดาวกระจายแสงจันทร์ครับ ถอดพลังงานสองลูกครับทำ damage เก้าสิบโปเกมอนสองใบนะครับ ผมคิรามิสองใบครับ
นี่ฮะตามที่ผมอ่านอนาคตไว้เลยนะ
สองใบครับ
โอเค เข้า turn ของผมนะ draw ผม ติดพลังงานหนึ่งใบนะให้ เรเดียนฮิซุยโอนิล่าแล้วก็ถอดหนีเลยฮะตัวหนีหนึ่งนะ
<laughs> ครับ โอเค
ตัวเบาดิ จากนั้น ผมไม่รู้ว่าเขาจะซ่อนอะไรไว้หรือเปล่านะ ผมค่อนข้างกลัวอยู่นะเนี่ย เพราะงั้นอันดับแรกแล้วผมขอ จัดการสิ่งที่ดูน่ากลัวก่อนฮะ นี่เลยครับคำสั่งของบอสนะ เอาฮิโตคังเงะขึ้นมาครับ
โอเคครับ
หลังจากนั้นผมใช้โบทาวนะ
โอเค
ค้นโปเกมอนพื้นฐานไร้กฎหนึ่งใบนะ โอเคครับ
โอเคครับเขาไม่มีโปเกมอนพื้นฐานไร้กฎนะครับใน deck ตอนนี้หรือหรือมีกันนะ แต่ว่าไม่หา แต่ผมว่าเขาต้องหาแล้วมันตั้งตัวเดียวมันก็อันตรายเกินเนาะ
ใช่ อ่าตัดเลย จากนั้นผมโจมตีเลยฮะ Poison Gem นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ
ครับ
damage ฮะ
ร้อยสี่สิบ
แล้วทำให้เขาติดพิษนะสถานะพิษ
โอเค
แล้วก็ด้วยพิษด้วยความสามารถของโอนิล่านะ จะเป็นพิษ สามสิบ damage แทน
โอเคครับ เจ็บแล้วครับ ตุบเอื้อ <laughs> นอกเลย
โอเค ผมได้หนึ่งไพรนะ
ผมพีเจ็ตขึ้นไปครับ ถ้าดูครับจัว ผมลงนี่ครับที่ตกครั้งนี้ครับอีกใบนะครับ
หน่อยแน่ ผมต้องบอสมาอีกรอบเลยสินะ
<laughs> แล้วก็ผมขอใช้ ขอลงนี่ครับป๊อปโปะอีกตัวครับ
เออไม่ได้ฮะ
โอ้
เพราะว่าความสามารถของคีราฟอร์นะทำให้เบนเขาเหลือสาม
ความสามารถของ อืม ผมผมลงไม่ได้เนาะอันนี้โอเค
ใช่ลงไม่ได้ครับ
โอเค อ่ะ ผมใช้นี่ก่อนครับ คันเบดชั้นยอดครับ เก็บการ์ดพลังงานพื้นฐานกับโปเกมอนไม่เกินสามใบเนาะ ผมเก็บ พลังงานน้ำสองแล้วก็ พลังงานไฟ หนึ่งครับ เก็บเข้าเด็ก
โอ้
โอเค ถ้าเกิดว่าผมไม่เอาอันนี้ลงไปข้างล่างก่อน ผมก็จะลงเพิ่มไม่ได้เนาะ
ใช่แล้วครับ
คำสั่งของบอสครับ เอา เรเซียที่ซุยขึ้นมา อะไรนะ โอดูล่า
โอนิวล่า
<laughs> จากนั้นครับผม
เนี่ยครับวางเบนได้ละ
วงปอกปอกครับ แล้วก็ใช้ความสามารถโบทาวนะครับ หาโปเกมอนพื้นฐานนะครับ ไร้กฎหนึ่งใบวางบน bench นะครับ ผมเอา เอา เอาไม่มีครับ <laughs> จากนั้นใช้ความสามารถของ Radiant Gekkouga ครับ การที่ซ่อนอยู่นะครับ ทิ้งพลังงานหนึ่งใบนะครับ จั่วสองใบ จั่วสอง มืออะไรกันเนี่ย อันนี้เขาตีร้อยสี่สิบเนาะ
ใช่
แต่ถ้าเกิดเขาขึ้นมาก็ผมก็จะเบนหายไป อืม โอ้ยผมผ่านเธอเลย
โอเคเข้าเรื่องของผมนะดอ ผมติดนี่ฮะสายรัดแข็งเป๊กให้กับคิราฟอร์นะ โปเกมอน stage หนึ่งล่างหนึ่งนะที่ติดมันอยู่ damage ที่รับจะลบสามสิบ
อ๋อโอเค
ใช่เขาจะอึดขึ้นจากนั้นผมติดพลังงานให้โอดิวล่าครับแล้วถอดหนีเลย โอเคฮะขึ้นอยู่ตำแหน่งสู้นะ ความสามารถของดัตฟิลทำงานฮะทำให้ bench อีกฝั่งเหลือสามใบนะถ้ามีเกินต้องใช้เลือกทิ้ง
ผมผมก็เลือกทิ้งเนาะ ผมทิ้งนี่ครับพอเกียวดั้งเดิม V ครับ
โอเคฮะ จากนั้นผมโจมตีเลยฮะ Poison Gem นะหนึ่งร้อยสี่สิบ damage
ร้อยสี่สิบก่อน
แต่ว่าเขา resist ต่อสู้นะ
ก็จะเป็นร้อยร้อยสิบแทน
ร้อยสิบลบไปสามสิบแล้วก็ติดพิษนะ
อ่าโอเค ติดพิษจะเป็น
พิษสามสิบ damage
สามสิบ damage เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเอาสถานะมีนี่นะโอเค
มีใต้พิษ โอเคจากนั้นผ่านแล้วครับ
เข้า turn ครับชัวร์อ่ะผมใช้นี้ก่อนเลยครับ Hyper Ball ครับทิ้งการ์ดบนมือสองใบนะแล้วก็เอาโปเกมอนขึ้นมือได้หนึ่งใบดิสดอนนะครับ อี เอ็กซ์ นะครับ
ดูแล้วที่ยังไม่เปิด ยังไม่เปิดทางหิมะนี้น่าจะรอลิซาดอนโตสินะ
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเปิดทางหิมะปุ๊บเนี่ยมันก็ลงมาเฉยๆมันก็เป็นดิสดอนโง่ๆ
ใช่ ใช่หรือเปิดหรือเปิดตอนนี้ก็คุณก็ใบบอร์ดตัวเองด้วยนะ
<laughs> เพราะผมใช้ ใช่ใช่เพราะบอร์ดผมเป็น ability หมดเลยอ่ะผมใช้ลูกอมประหลาดครับแปลงร่างที่ตกครั้งนี้เป็น Lisdon อี เอ็กซ์ นะครับความสามารถ Lisdon อี เอ็กซ์ นะครับปกครองแดนชำระนะครับเลือกการ์ดพลังงานไฟได้สูงสุดสามใบนะครับติดให้กับโปเกมอนได้ตามชอบนะครับผมเลือกหนึ่ง สอง แล้วก็แล้วก็สามนะครับจากนั้นใช้ความสามารถของ พี จี เอส นะครับ Max Search ครับหาการ์ดที่ชอบหนึ่งใบขึ้นมือได้นะครับผมขอหาเป็น พี จี เอส อี เอ็กซ์ นะครับแต่ว่าความสามารถ Max Search เนี่ยถ้าเกิดใช้แล้วเราก็จะใช้ความสามารถ Max Search ใบอื่นไม่ได้นะมันจะใช้ได้ครั้งเดียว
ติดชื่อนะ
ใช่มันติดชื่อผมใช้ลูกอมประหลาดครับเป็นวิวัฒนาการป๊อปโปเป็น พี จี เอส อี เอ็กซ์ นะครับแต่ว่าผมใช้ Max Search ไม่ได้นะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราก็ผมให้ พี จี เอส หนีครับเขาหนีฟรีนะครับแล้วเอา Lizardon อี เอ็กซ์ ขึ้นไปครับจากนั้นก็โจมตีครับ Burning Dark ครับหนึ่งร้อยแปดสิบตาม price แล้วก็บวกอีกสามสิบตาม price ที่เขาหยิบไปเนาะมีหยิบไปหนึ่งใบก็จะเป็นสองร้อย สองร้อยอ่าเท่าไหร่นะสองร้อยสิบ
บวกอีกสามสิบนะ
ใช่
เป็นสองร้อยสิบ
แล้วเขาจะมี resist ใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนะ
resist ก็จะเป็นแค่ร้อยแปดสิบเฉย
ก็จะเหลือเท่าเดิมนะ
ๆใช่จะเหลือเท่าเดิม
ไม่ใช่ยี่สิบฮะความสามารถป้องกันของสายลับ
อ๋อมันมันจะปกป้องสามสิบเนาะตัวนี้โอเคผ่าน
ใช่
turn แล้วครับ
เข้า turn ของผมนะ ดอ ผม ผมว่าค่อนข้างแย่นะ ผมใช้นี่เลยฮะเฟสเตอร์ ค้นหานะ item กับ item ติดโปเกมอนนะอย่างละหนึ่งใบขึ้นมือได้เลย ผมเลือกสายลับแข็งกับนี่ฮะ ส่งต่อพลังงานนะ ซึ่งผมใช้ส่งต่อพลังงานเลยฮะ
โอเคครับ
ค้นหาพลังงานพื้นฐานหนึ่งใบนะ ขึ้นมือได้เลย
โอเค
จากนั้นผมลงคิราเมะฮะ แล้วติดพลังงานหนึ่งใบนะ พร้อมกับติดสายรัดแข็งเป๊กให้
อืม
อ่ารอเผื่อรอเขาวิวัฒนาการนะ จากนั้นผมคิราฟอร์โจมตีเลยฮะ Poison Gem นะหนึ่งร้อยสี่สิบ damage
ร้อยสี่สิบก่อนนะครับ
แล้วก็ทำให้ติดพิษนะ
หนึ่งสองสามสี่เนาะเราก็จะไม่ติดพิษนะ
พิษนี้จะสามสิบ damage ฮะเพราะว่าเป็นมูล่านะ
ก็จะเป็น ร้อยเจ็ดสิบใช่ไหม
ใช่
โอเคร้อยเจ็ดสิบ damage ครับ
ก็ผ่านแล้วฮะ
เข้า turn ครับจัว ผมใช้ความสามารถของ พี จี เอส นะครับ มักเสิร์ชครับ ค้นหาการ์ดหนึ่งใบที่ชอบนะครับขึ้นมือ
มันจะโมกทำหน่อยไหม
หานี่ครับ งานงานวิจัยศาสตราจารย์ครับ จากนั้นนะครับใช้งานวิจัยศาสตราจารย์ครับ ทิ้งหมดมือเนาะจวดเจ็ด
อืมดีที่ทิ้งอะไรบ้างฮะ ขอดูนะโอเค
ทิ้งมานาฟี่กับฮาฮิมะสี่ ห้า หก เจ็ด จากนั้นนะครับผมใช้สับเปลี่ยนโปเกมอนครับ เวลาสับเปลี่ยนแล้วมันจะหายเนาะ ถ้า
สถานะนะ
สถานะจะหาย แล้วผมเอา พี จี เอส ขึ้นนะครับ แล้วก็ พี จี เอส เขาหนีฟรีนะครับ ผมก็หนีหนีลงมา <laughs> แล้วก็ Lizardon อี เอ็กซ์ ครับ โจมตีนะครับ Burning Dark ครับ สองร้อยสิบ ลด สามสิบ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ damage ครับ
ร้อยแปดสิบนะน็อกพอดี
ครับ โอเคครับ สองไพรครับ ผ่านแล้ว
เอาแล้วมาดูกันว่าผมจะจั่วได้อะไรนะ
<laughs>
ผมเอาคิราเมะขึ้นเลยฮะ เข้า turn ของผมนะ ดอ ผมติดพลังงานหนึ่งใบให้คิราเมะนะ จากนั้นใช้ท่าโจมตีของเขาเลยครับ ปลุกพลังนะ เลือกร่างวิวัฒนาการของตัวเองนะ วางทับได้เลย
โอเคครับ
อ่า เบนคุณเหลือสามเหมือนเดิมแล้ว
โอ้โหก็สามอยู่แล้วเหรอเนี่ย
<laughs> ตัดให้หน่อยฮะ ผ่านเลย
<laughs> เพราะเทิร์นครับจั่วแต่ของผมก็ไม่ง่ายนะ เพราะว่า สมมติว่าลิซาดอนถ้าเกิดโดน เค โอ ไปอะผมก็จะเหลือแค่พีเจไปต่อสู้เท่านั้นเรเนเกโคกะก็ก็คงจะ เค โอ พวกนี้ไม่ได้
น่า น่าจะเป็นคำพูดผมมากกว่านะ ว่าผมไม่ง่ายนะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นก็พีเจครับใช้ความสามารถมาร์คเสิร์ชครับ หาการ์ดที่ชอบหนึ่งใบขึ้นมือนะครับ เอใบนี้เลย ติดพลังงานให้พีเจครับ
โอ้ เป็นพีเจียสสองสีนะ
ใช่ เป็นสีแดงฟ้านะฮะ
ปีกฟ้าปีกแดงนะ รู้- รู้สึกคุ้นๆเหมือนอะไรสักอย่างในโลกกระจก
คุ้นๆนะ
<laughs>
อ่า จากนั้นนะครับลิซาดอนนะครับโจมตีครับ Burning Dark ครับ
ก็
เท่าเดิมครับ
เท่าเดิมเนาะ เป็นร้อยแปดสิบ
เป็นร้อยแปดสิบใช่
เพราะมันจะเป็นสองร้อยสิบลบสามสิบนะ
ครับ
จากเข็มขัดแข็งเป๊ก
โอเค ผ่าน turn ครับ
เป็นเข็มขัดที่ดีนะ เข้าเทอมของผมนะ ดอ
<laughs>
โอเคผมได้ support สักทีนะ หลังจากผมมือนิ่งมาหลาย turn งานวิจัยของศาสตราจารย์นะ ทิ้งการ์ดมือทั้งหมดนะ จั่วเจ็ด
โอเคครับ
เอ๊ะดูกันว่าผมจะ พลิกผันอะไรได้ไหมนะ ผมใช้นี่เลยฮะ stadium นะ สตูดิโอฝึกซ้อมฮะ
โอเค
ก็โปเกมอนร่างหนึ่งนะ damage ที่ทำได้จะบวกเพิ่มอีกสิบ damage
ก็คือไอ้นี่จะเป็นโจมตีเป็นร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่ Poison Gem ของคิราฟอร์ก็จะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ damage นะ
อือฮึ
ถ้ารวมกับพิษที่ผสมโมนิล่าด้วยก็จะร้อยแปดสิบนะ
ครับ
ค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าผมไม่มีคิราเมะเหลือแล้ว
<laughs>
ก็โจมตีเลยฮะ Poison Gem ฮะหนึ่งร้อยสี่สิบนะ บวกอีกสิบเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่ แล้วก็ทำให้เขาติดพิษนะ
ติดพิษอีก เออ เค โอ ครับ
เป็น เค โอ ตอนเช็คสถานะพิษนะ
ใช่ครับ เพราะว่าจะเช็คอีกสามสิบเนาะ เพราะฉะนั้นน่ะ ไอ เค โอ ตรงเนี้ยผมจะใช้การ์ดอย่างพวกคิบานะอะไรไม่ได้
ใช่
โอเคครับ
โอเคผมได้สองไพรส์นะ
พีเจขึ้นไปเลยครับ เข้าได้หมดครับจั่ว ไอคิลเลอร์ฟอร์นี้โดน damage ไปร้อยแปดสิบเนาะ
ใช่ เหลือเก้าสิบ
เอ่อพีเจผมตีร้อยยี่สิบลบสามสิบก็ยังเป็นเก้าสิบพอดี
ใช่
อ่าก็ตีเลยครับ <laughs> สองไพ่ครับ
<laughs> น็อกเลยฮะ
ขอบคุณครับ อันนี้นี่แบบคิลเลอร์ฟอร์นี่เป็นแบบจัดแบบ คิราเมะสี่ใบเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ อันนี้นี่จัดแบบ นี่เลยผมบอกแล้วว่าวันนี้ผมมากะมากาวเต็มที่นะ ทั้ง deck อะผมใส่โปเกมอนแค่นี้เลยฮะสามตัวนี้
อ่าอันนี้สี่ใบแล้วอันนี้อีกสี่แล้วอันนี้อีกหนึ่งใช่ไหมเป็นพื้นฐานมีห้า
ใช่ฮะ ใช่แล้ว
<laughs>
แล้วก็อีกความลับของผมนะ ผมใส่ใบนี้สี่ใบ
ก็คือกะมาโตเต็มที่เลยว่ากันเถอะ
ใช่ถ้าผมได้เริ่มก่อนนะ ผมผมจะเขย่าโตมันได้ง่ายๆเลย
โอเค <laughs> ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ได้นะครับ
ครับ
แล้วคราวหน้าเราจะมีเด็กอะไรมาเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ
ใช่ ก็รอบนี้ผมกาวเต็มที่นะ รอบหน้าก็ดูก่อนว่าผมจะจริงจังหรือผมจะกาวต่อนะ
โอ้โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ